สวยเลยใช่ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
เออถ้าพร้อมแล้วก็เต้นได้เลยเฮ้ยเต้นล้มเต้นล้มสองสามรอบไปเลยท่าอะไรก็ได้เดี๋ยวพี่บอก หมุนเต้ขึ้นขึ้นลุยเลย ไป นะมีท่าไม้ตายอะไรใส่มาให้หมด ที่เลยถ่ายที่มันเลยนะ
ตอนนี้นะคะก็ แป้งโฉมเสร็จแล้วค่ะ Sexy girl สุดๆไปกันปะ หน้าก็ไม่ต้องแต่งแล้วแหละ เห็นไหม ผมไม่ได้ทำตอนแรกว่าจะไปร้านทำผมแต่งหน้าจัดเต็ม ได้เท่านี้ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำเหมือนกัน
<laughs> เต็มเวลาว่างมาก เวลาว่างเยอะมาก ไหนขอส่องหน่อย ขอส่องหน่อยสิ
ขอดูขาหน่อย
เราต้องเช็คก่อนว่าขาเราใหญ่หรือเปล่า
ขาเราก็ใหญ่นิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นอะไร
ใส่ส้นสูงแล้วได้อยู่ ไปเข้างานกันดีกว่าทุกคน